สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเครื่องร่อนถ่าน ตัวเครื่องนะคะประกอบด้วย มอเตอร์1ตัวค่ะ แล้วก็ตะแกรงร่อน ลูกเบี้ยว สายพาน แล้วก็เหล็กเป็นโครงสร้างของเครื่องนะคะ เครื่องจะสั่งการผ่านคำสั่งโดยกดสวิตช์ ตรงนี้ค่ะ สับขึ้นเครื่องก็จะทำงานอย่างนี้นะคะ อันนี้คือวัตถุดิบ คือกะลามะพร้าวนะคะ ที่เรานำมาเผา โดยการเรานำมาลงเตาค่ะ เมื่อลงเตาแล้วเราก็เผา จนมันไหม้เป็นสีดำหมด เมื่อถึง เวลาไหม้เป็นสีดำหมดแล้วเราก็ดับด้วยน้ำค่ะ เมื่อดับด้วยน้ำ ก็ไว้ในเตาประมาณ 2-3 วัน แล้วเราก็นำตักจากเตาขึ้นมาค่ะ ขึ้นมากองไว้ แบบนี้นะคะ เมื่อถ้าถ่านยังไม่แห้ง เราก็ต้องนำแพเพื่อตากลมค่ะ เพื่อให้มันแห้ง แต่ถ้าแห้งแล้วเราสามารถนำขึ้น บนเครื่องร่อนได้เลยค่ะ สาเหตุที่เราต้องร่อนนะคะ เพราะว่าในถ่านมันจะมีเศษผงอย่างนี้เยอะ ถ้าไปขายอย่างนี้เราก็จะโดนตัดราคาค่ะ แล้วกะลาก็จะตกมาอยู่ตรงนี้เศษถ่านก็จะตกมาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถนำใส่ถุงได้เลยค่ะ ส่วน อันที่ดิบเราก็เลือกออกค่ะ ส่วนเศษผงก็จะตกอยู่ข้างล่างใต้ตะแกรงนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ่านสองแบบนะคะ อันนี้คือที่ยังไม่ได้ร่อนกับอันนี้คือที่ร่อนแล้ว มีลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้ แล้วนี่ก็คือขี้ผงข้างในนะคะ ที่ว่า มันร่วง ออกมาจากตะแกรงที่ถ่านร่อนไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้ว ขี้ผงนี้เราสามารถนำไป ตักใส่ถุงแล้วก็ไปขายได้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ